เรียบร้อย
นี่เนื้อเดียวกัน
ไหน
เนี่ยมะค่าโมงอ่ะ
มะค่าโมง
เออ
เนี่ยอย่างโต๊ะกลมนี่นะครับผม
ธรรมดา
โต๊ะกลมนี่ก็หน้าเมตรนะครับมะค่าโมง เดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวไปวัดดูว่าเท่าไหร่อ่ะเชิญ
ไม้เก่าไม้เก่า
ไม้เก่านะครับ ไม้เก่าแล้วก็ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยนะครับ ผมถ้ามันโยกเล็กๆน้อยๆเรายิง
ทำไม
เดี๋ยวทำใหม่เก็บรายละเอียดเป็นไม้เก่าด้วยเห็นไหม ไม้สวยงามเป็นไม้มะค่าเอ้าไปวัดดูความ หน้ากว้างเท่าไหร่
มีเจ็ดตัวแล้ว
เอออันนี้เรียบร้อยเลย ทำสีขัดดีๆ แล้วก็ส่งได้เลยครับ
หัวเกือบ
จบเลย90เท่าไหร่98 99
หัวนะ
โอ้โหเกือบเมตรเนี่ย ประมาณนี้นะครับเอา98พอ
เอาหางเลย
เอาตัวกลาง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  ส่วนกลาง กลาง84พอไม่ต้อง85เลย84
หาง
หางปลายโต๊ะปลายประมาณ62 63หนา หนาเอานะไป หนาเล่ากันนะ หนา4 เซนนิดๆเนาะ ประมาณนี้นะครับ สูง75โอ้โหโต๊ะตัวนี้นี่ถือว่าสวยวัดความยาวก่อน
จะประมาณ
โอ้โห
เมตร 8เมตร 9
ประมาณนี้นะครับ ให้ดูเลยเมตร 8เมตร 9นี่แหละ
มะค่าด้วยมะค่าเก่า
มะค่าโมงตัวนี้นะครับ กำลังแบบ ไซส์กระทัดรัด ยกเข้าบ้านเข้าห้อง แล้วเก็บรายละเอียดทำทรงทำสีให้นะครับ เนี่ย เอาไปเป่า เอาไปขัดทำใหม่
ขามะค่าแต้
ขามะค่า
มะค่าแต้
ขามะค่าแต้นะครับผม นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดยิงให้แน่น ส่วนด้านขอบด้านอะไรเนี่ย เอาแบบธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวขัดให้ ถือว่าสวยงาม เอาราคา
แต่งใหม่ๆ นี่สวย
ราคา 5,000 บาท เท่านี้ถือว่าไม่แพงเนาะ ถือว่าไม่แพงครับ
แผ่นมะค่าโมง ขามะค่าแต้
โอ้โห แล้วก็จะเป็นชุดโต๊ะกลม ไม้มะค่าโมง ก็มี เดี๋ยวเอาคลิปนี้ก่อนนะครับ เอาเท่านี้ก่อนเนาะ ถ้าเผื่อท่านไหนสนใจ 5,000 เนาะ
5,000
5,000 เป็นไม้เก่าด้วยนะครับผม โอ้โห น่าเก็บมากเลย อันนี้ก็ใช่ เดี๋ยวเรามาใส่หน้าแล้วก็ทำโต๊ะแบบธรรมชาติกันนะครับผม โอเคครับ ท่านไหนสนใจก็รีบทักเข้ามาครับผม เพราะว่าแค่เก็บรายละเอียดให้แล้วก็เสร็จแล้วก็ส่งได้เลยนะครับผม โอเคครับ เห็นไหม สวยงาม